ปี 2552 สร้างพระพิฆเนศปางเสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในโลก และสร้างเขื่อนตลอดแนวหน้าวัด พร้อมศาลาอีก3หลัง สร้างเจ้าแม่กวนอิม ปางประธานบุตรองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ปี 2554 จัดซื้อที่ริมแม่น้ำอีก2ไร่เศษ จัดสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัด บูรณะศาลาใหญ่ และสร้างพระราหูองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย จัดตั้งกองทุนทรัพย์ บริจาคแก่หน่วยงาน และองค์กรการกุศลสาธารณประโยชน์ต่างๆ ภายหลังหลวงพ่อผินมรณภาพลง พระครูธรรมธรไพรัตน์ปัญญาธโร จากผลงานพัฒนาที่ผ่านมาอย่างไม่หยุดยั้ง และยังคงเดินหน้าต่อไป ด้วยเลือดคนบางแก้วอันเข้มข้น ด้วยท่านเป็นหน่อเนื้อของพระพุทธองค์อย่างแท้จริง ฉะนั้น อะไรที่เป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนา อะไรที่เป็นการพัฒนาให้กับวัด ประโยชน์สูงสุดสู่ชุมชน รวมถึงการศึกษาของบุตรหลาน อันเป็นรากฐานอันแข็งแกร่งของสังคม สิ่งเหล่านี้ ท่านพระครูธรรมธร ยังคงยึดถือปฏิบัติ และปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง อย่างจริงจังและจริงใจ ปณิธานที่ตั้งไว้คือ ปี 2555 จะต้องซื้อที่ดินอีก 26 ไร่ เพื่อสร้างโรงพยาบาลขนาด100 เตียง โดยตั้งงบประมาณไว้ 80 ล้านโดยประมาณ ทั้งนี้และทั้งนั้น การบูรณะวัด จะสำเร็จเสร็จสิ้นลงไม่ได้ หากขาดแรงศรัทธาและปัจจัยจากพุทธศาสนิกชนและคนทั่วไป ที่ได้ช่วยกันจนมีวันนี้ สิ่งดีๆมาสู่วัด และทุกๆท่าน หากจะกล่าวถึงชื่อผู้มีพระคุณ คงจะเป็นล้านรายชื่อ แต่ที่ต้องขออนุญาตกล่าวนามในที่นี้ เพราะท่านคือ ผู้ที่สืบเชื้อสายของท่านขุนสมานผู้ก่อตั้งวัดนี้ ท่านผู้หญิงยศวดีบุรณสำริด อายุ 103 ปี พร้อมด้วยท่านดร.จักริด บุรณสำริด อดีตรองปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม รวมไปถึงนายแพทย์ประเสริฐ และคุณพิจิตราเฮงตระกูล ประธานโครงการบูรณะวัด
เมืองฉะเชิงเทราขึ้นชื่อลือนาม องค์พิฆเนศงาม สีชมพูดูยิ่งใหญ่ ผู้คนแห่แหนเนืองแน่นขอพรกราบไหว้ พระอานุภาพส่งให้ ได้ดีมีสุขทั่วกัน บุญพระครูไพรัตธรรมธร ท่านช่วยดับร้อน ห่วงใยอาทรชาวบ้าน พ่อค้าแม่ขายมีรายได้ที่วัดสมาน หนึ่งนั้นคือพ่อแม่ฉันได้มีงานหาเงินเจือจุน ตลาดน้ำสวยงามตามแบบไทยๆ แหล่งรวมของกินของใช้อิ่มทั้งใจได้ทั้งบุญ สวนปาล์มฟาร์มนก ของท่านโภคินพลกุล ธรรมชาติอบอวลละมุน อบอุ่นด้วยน้ำใจไมตรี องค์พ่อโสธรเรื่องชื่อลือไกล ท่องเที่ยวสุขใจ เชิญมาแวะเยือนที่นี่ ได้บุญกลับบ้าน ทั้งสุขสำราญเปรมปรี มาเยือนแปดริ้วที่นี้ พบโชคดีมั่งมีทุกคน ตลาดน้ำสวยงามตามแบบไทยๆ แหล่งรวมของกินของใช้อิ่มทั้งใจ ได้ทั้งบุญ สวนปาล์มฟาร์มนก ของท่านโภคินพลกุล ธรรมชาติอบอวลละมุน อบอุ่นด้วยน้ำใจไมตรี องค์พ่อโสธรเรื่องชื่อลือไกล ท่องเที่ยวสุขใจ เชิญมาแวะเยือนที่นี่ ได้บุญกลับบ้าน ทั้งสุขสำราญเปรมปรี มาเยือนแปดริ้วที่นี้พบโชคดีมั่งมีทุกคน
มาวัด นี้เป็นครั้งที่สาม ครับครั้งที่สามเพราะว่า ช่วง หน้าเทศกาลคนจะเยอะ ครับผมมาขอพรจากพระพิฆเนศครับยังไม่สำเร็จเท่าไหร่ <laughs> ต้องย้อนกลับมาขอกับท่านใหม่อีกทีหนึ่งครับไม่นึกว่าจะได้มี หลวงพ่อที่เก่งอย่างนี้นะครับ
ชื่อพะเยาค่ะ มันบอกไม่ถูกค่ะว่าอยากมาที่นี่ ความสวยงามก็มีเยอะแล้วก็ มันดีไปหมดอะมองแล้วมันลื่นตา <laughs> ก็คราวก่อนนี้มารถทัวร์2 คันวันนี้มากับลูกๆ <laughs> แม่ชวด
ก็ขอเจริญพรญาติโยมผู้มีศรัทธาทั้งหลายสำหรับวัดสมานรัตนารามแห่งนี้นั้น เป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำบางปะกง มีแม่น้ำล้อมรอบตั้งอยู่บนเนื้อที่เป็นเกาะ ซึ่งก็มีความพิเศษกว่าที่อื่นก็ตรงที่ว่า เกาะที่วัดที่ตั้งอยู่นี้เนี่ยเป็นรูปของถุงเงินถุงทอง วัดนั้นก็ตั้งอยู่ในทำเลที่เรียกว่า ตำแหน่งรับทรัพย์หรือบริเวณทิศหมอเทพด้วย ซึ่งถ้ามามองหน้าวัดเนี่ยก็จะเห็นถึง3อำเภอ เรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำ ก็คืออำเภอเมืองที่วัดตั้งอยู่แล้วก็ตรงข้ามก็อำเภอบางคล้าแล้วก็ทางด้านซ้ายมือตรงมุมนั้นก็คืออำเภอคลองเขื่อน ถือว่าเป็นการเห็นถึง3อำเภอ ซึ่งมีทัศนียภาพที่สวยงาม ซึ่งวัดสมานรัตนารามแห่งนี้เองนั้นเนี่ยมีองค์พระพิฆเนศปางนอนสวยสุของค์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งพระองค์เจ้าโสมสวลีนั้นได้ทรง มาเป็นประธานในการ เจิม แล้วก็เปิด องค์พระพิฆเนศเมื่อวันที่30เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งองค์พระพิฆเนศนี้เนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มาก ที่วัด ที่นี่สามารถพัฒนาให้มีความเจริญขึ้นมาได้นั้นก็ด้วยบารมีขององค์เทพเนื่องจากว่าในสมัยก่อนนั้นเนี่ย วัดแห่งนี้เป็นวัดที่ยากจนแล้วก็ทุรกันดาร ไม่มีใครที่จะเข้ามาเท่าไหร่นัก ก็เลยคิดว่าอยากจะพัฒนาวัดนี้ให้เป็นที่รู้จัก แต่ว่าขาดกำลังผู้ที่มีศรัทธาก็เลยอธิษฐานจิตขอว่า ให้มี เทพองค์ใดองค์หนึ่งมาช่วย ให้กระทำการบูรณะวัดแห่งนี้ให้สำเร็จผลก็จะทำการสร้างท่านไว้หน้าวัด ก็ ปรากฏว่าก็ได้มีท้าวจตุคามรามเทพกับองค์พระพิฆเนศนั้นมาช่วย การที่มาช่วยก็คือช่วยในลักษณะของ ให้จัดสร้างวัตถุมงคล ซึ่งก็เป็นช่วงจังหวะ ที่เป็นกระแสขาขึ้นในช่วงนั้น ก็ทำให้วัดนั้น ได้รายได้มา มากพอสมควรในการที่จะทำการบูรณะวัดแห่งนี้ได้เป็นผลสำเร็จ ก็จึงได้ทำการบูรณะวัด และอันดับสุดท้ายก็คือมาทำการสร้างโบสถ์ซึ่งโบสถ์นี้ก็เป็นอุโบสถสีขาวมีความสวยงาม แล้วก็เน้นความเรียบง่ายจำลองโบสถ์มาจาก โบสถ์วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกซึ่งถ้าหากว่าท่านมาแล้วท่านก็จะเห็นว่ามีความสวยงาม ซึ่งใช้ระยะเวลาก่อสร้างเพียง 14 เดือนเสร็จ
ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้รายการ Weekly T News ipm ช่อง 93 หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ครับ ทุกวันจันทร์เวลา 16:30 น.และวันอังคารเวลา 21:30 น.สำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข จากกับผมศรีโรจน์แสนพันธ์พร้อมทีมงาน สวัสดีครับ